สวัสดีค่ะวันนี้วันที่9ธันวาคม 2565 ค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะวันนี้อู่ช่างบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านหนองเม็กค่ะ ตำบลหนองเม็ก อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นล้อเดี่ยวบ่ดำค่ะคันนี้ก็สเปคมินิค่ะ กว้างอยู่ที่เมตร70ค่ะยาวอยู่ที่2เมตร50จ้า สูงที่ประมาณจัก80เซนค่ะคันนี้ก็จะเปิดได้รอบคันค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นสีเขียวกับสีส้มข้างนอกค่ะ เป็นสีทูโทนค่ะคันนี้จะใส่เพลาของนิสสันบิ๊กเอ็มจ้าแล้วก็เป็นขาตั้งปรับเกลียวเป็นไซส์แบบมินิที่ช่วงล่างแข็งแรงค่ะ ของอู่ช่างบอยก็จะรับประกันโครงสร้างรับประกันเพลาจ้าถ้ามีปัญหาหยังสามารถโทรเข้ามาแจ้งช่างบอยได้คือเก่าจ้าเบอร์โทรช่างบอย 0623417441 ค่ะถ้าเกิด FC คนใดที่เห็นคลิปนี้อยู่ที่มีรถไถแต่ยังบ่ทันได้มีพ่วงงามๆแบบนี้ไว้ใช้ก็สามารถโทรเข้ามาสั่งจองกับช่างบอยได้จ้าของคันนี้ก็จะเป็นแบบสเปคเต็มเลยค่ะ มีบันไดแล้วก็มีหมวกให้และแถมกล่องเครื่องมือแถมเสื้อเฮ็ดเวียกไปให้ลูกค้าพร้อมจ้า
ดับเครื่องแม่
คันนี้เป็นไซส์มินิค่ะ มีราวบนแบบน่ารัก เปิดข้างได้ตามคลิปเลยจ้า สีสันลูกค้าสามารถเลือกเองได้ค่ะ ของอู่ช่างบอยจะเป็นอู่ที่ผลิตพ่วงที่มีสีสันหลายที่สุดค่ะแล้วก็จะใส่เหล็กหนาและดูแลบริการหลังการขายลูกค้าดีค่ะ ลูกค้าของอู่ช่างบอยจะทราบดีค่ะ มีปัญหาเล็กน้อยหรือว่าปัญหาอิหยังช่างบอยแก้ไขให้ได้เบิด คันนี้ด้านหน้าเป็นสีเขียวค่ะ ข้างๆเป็นสีส้มข้างในเป็นสีบรอนซ์ FC คนใดสนใจกะสั่งซื้อเลยจ้าแล้วก็สเปคลูกค้าอยากได้สั้นอยากได้ยาวกว่าที่ช่างบอยเฮ็ดไว้อยู่ร้านก็สามารถสั่งได้ค่ะ แล้วก็ลูกค้าบ่รู้ว่ารถไถเจ้าของจักแรงม้าค่ะเหมาะกับพ่วงรุ่นใด ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาช่างบอยได้จ้าว่ารถไถจักแรงม้าเหมาะกับพ่วงรุ่นใดแต่แนะนำในคลิปได้จ้าถ้าเกิดรถไถประมาณ 47 แรงม้าขึ้นไป สามารถเลือกเป็นรุ่นล้อคู่เพลา6ล้อไปใช้ได้จ้าส่วนมาก 40 แรงลงมาก็จะแนะนำใช้เป็นรุ่นเพลากระบะจ้าแต่ว่ากะถ้าเกิดบางคันเพิ่นก็เอาล้อคู่ไปใช้คือกันค่ะก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวก ของอู่ช่างบอยก็จะมีพ่วงหลายรุ่นจ้า แล้วมีเพลาอยู่ประมาณ 3 แบบ มีเพลากระบะ มีเพลา4ล้อกลาง มีเพลา6ล้อลูกค้าอยากได้เพลาแบบใดก็สามารถ เลือกได้ค่ะ เพลาแต่ละรุ่นมันก็ รับน้ำหนักได้ต่างกันจ้า จั่งเพลากระบะนี่รับประกัน3ตัน เพลา6ล้อรับประกัน4ตัน เพลา6ล้อกะเอ้ย เพลา4ล้อกลางก็รับประกันประมาณ4ตันถึง5ตัน เพลา6ล้อก็รับประกัน5ตันถึง7ตันราวๆนี้ล่ะจ้าก็ตามสเปกของเพลามันแล้วก็ราคาก็จะแตกต่างกันไป